สวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ณัฐพลพอดีช่วงนี้นะครับโลกเราทุกวันนี้มันมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันหรือการติดต่อในรูปแบบหลายรูปแบบ
อ่าสะดวกมากขึ้น
ใช่ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่า Facebook ใช่ไหมฮะลักษณะนี้อีเมล
อีเมล
inbox อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับสามารถที่จะพูดคุยกันได้
ใช่แต่นี้มันก็จะเป็นปัญหาว่าคือน่าสงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งว่าพอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นมีช่วงวันหยุดยาว
อ่า
หลายช่วงใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะถามว่าเอ๊ะกรณีของการสั่งงานสั่งแอปพลิเคชันสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่านอะไรพวกเนี้ยจะมีผลทางกฎหมายไหมครับท่านอาจารย์ณัฐพล
อ๋ออันนี้คือน่าสนใจครับเราต้องแยกการสั่งงานดังกล่าวเนี่ยออกเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันตามความเห็นนี้ผมอ้างอิงนะครับความเห็นของอ่าท่านรองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์นะครับเป็นผู้เจ้าแอดมินเจ้าของเพจกฎหมายแรงงานเขาให้ความเห็นไว้ว่า
ครับ ครับ
เรื่องการสั่งงาน นอกเวลา
ครับ
ในการทำงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้างตามสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยเขาเรียกว่าอำนาจบังคับบัญชา
ครับ ครับผม
ดังนั้นถ้าเป็นการสั่งงานในช่วงเวลาทำงานปกติตั้งแต่สมมุติว่าเราทำงานแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนายจ้างสามารถที่จะสั่งงานเราผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นไลน์
ครับ
Facebook หรือว่าอีเมล
ครับ
เพราะว่านายจ้างมีอำนาจเหนือลูกจ้างแล้วก็นายจ้างได้ให้ค่าจ้างกับการทำงานในช่วงเวลาดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว
ครับ แสดงว่าไอ้พวกเนี้ยสั่งได้
สั่งได้ไม่มีปัญหา
เออใช่ผมเคยได้ยินไอ้นี่เราพูดถึงเอกชนทั่วๆไปนะ
เอกชนทั่วไป
ในหน่วยงานราชการเนี่ยผมก็เคยอ่านมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดว่าในผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถสั่งงานได้ผ่านแอปพลิเคชัน
กฎหมายแรงงาน ครับ
ไลน์
อ่า
ในช่วงเวลางานถือเป็นคำสั่งทางปกครองนี่คือหน่วยงานของรัฐนะ
ถือเป็นคำสั่งทางปกครองแสดงว่าเขาก็รับรองเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
แต่ในกรณีที่ถ้าเป็นการสั่งงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นช่วงเวลานอกเวลาทำงานปกติหรือในวันหยุดเวลาทำงานปกติสมมุติว่าแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ครับ ครับ
ถ้าเราอยากจะทำล่วงเวลาล่วงเวลามีล่วงเวลาปกติวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เขาเรียก
ครับ ครับ
OT นะครับ overtime หรือว่าทำงานล่วงทำงานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่า
ครับ อืม
ทำล่วงเวลาในวันหยุดอีกเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราทำงานล่วงเวลา
ครับ
หรือคือนอกเวลาการทำงานปกติเนี่ย ที่ท่านอาจารย์ธาวุฒิเคยถามไว้ว่าเรามีเรทที่จะได้รับเงินค่าล่วงเวลาเท่าไหร่
เออใช่เพราะว่าคือบางทีเราอยากจะรู้เรื่องคนธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดโดยปกติทั่วไปนะ
ใช่ครับ
ใช่เราก็มาทำจริงๆอย่างเงี้ย
อ่า
โดยนอกเวลาเงี้ยมันต้องจ่าย โอ ที อะเต็มเลย
ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติเนี่ยต้องจ่าย โอ ที หรือ Overtime เนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครึ่งก็คือคูณ หนึ่งจุดห้าแต่ถ้าเป็นการทำงานในวันหยุดเขาให้จ่ายไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าแต่ถ้าเป็นการทำงานล่วงเวลาในวันหยุดอีกอันนี้ต้องไม่น้อยกว่าสามเท่า
อืม อืม อ่ะคือไอ้นี่คือมาจริงๆแล้วผมถามว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมานายจ้างสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน
อันนี้มาทำจริง
ไลน์ ช่วงวันหยุดหรือช่วงล่วงเวลาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ๆอ่า ครับ
ได้ไหม
ต้องบอกก่อนว่าเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างก่อน
อืม
ลูกจ้างเนี่ยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการทำงานล่วงเวลาได้ เพราะมาตรา
อืม
ยี่สิบสี่ บอกว่าการทำงานล่วงเวลาต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างด้วย
อืม
ดังนั้นถ้านายจ้างสั่งมาลูกจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธได้เพราะเทียบกันเลยครับ
อืม อืม
ส่วนในกรณีที่หากลูกจ้างไม่ยินยอม
อืม
อันเนี้ยลูกจ้างก็นายจ้างจะเอาเหตุผลเนี่ยมาประเมินผลการทำงานไม่ได้ว่าเนี่ยเขาทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพ
อืม อืม
หรือว่าถ้าลูกจ้างยินยอมขึ้นมาเนี่ยการทำงานล่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ต้องจ่ายไปตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือหนึ่งเท่าครึ่งสำหรับล่วงเวลาวันทำงานปกติ
อืม
หรือว่าทำงานในวันหยุด หรือว่าล่วงเวลาในวันหยุดก็หนึ่งเท่าสามเท่าไป
อืม ก็เป็นความเห็นทางกฎหมายตรงนี้ครับ
ซึ่ง ใช่ครับเป็นความเห็นทางกฎหมายของท่านรองศาสตราจารย์ตรีเนตรแต่ถ้าลักษณะงานเนี่ยจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า
อืม
ลักษณะงานเหมือนที่เขาสั่งมาเขาถามมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสอบถามเรื่องทั่วไป สอบถามเรื่องว่าอ่าอ่าไอ้นี้ตั้งไว้ตรงไหนอ่าไอ้นี้รหัสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นความเห็นทางกฎหมายของท่านอาจารย์เขาบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ถือว่าการทำงานครับต้องมีลักษณะเป็นการทำงานด้วย
<laughs> อะไรเงี้ย อ๋อโอเค เช่นบอกว่าอ้าวอาจารย์ณัฐพลช่วยวิเคราะห์คดีนี้ให้ผมหน่อย
อ่า อันนี้ครับทำงานปกติก็ทำอยู่แล้ว
<laughs> แต่ถ้าถามว่า เอ๊ะณัฐพล เอ๊ะ ไอมือถือโทรศัพท์มือถือของหลักสูตรเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ไม่ถือเป็นการทำงาน
อ่าอยู่ใน อ่า ไม่ถือว่าไม่ได้ค่าทำงาน
โอเคครับ
ล่วงเวลา ดังนั้นนี่คือภาพของการทำงานที่ว่าเราอาจจะปัจจุบันติดต่อสื่อสารการเปลี่ยนเปลี่ยนไปวันหยุดเราเนี่ยอาจจะต้องมีการทำงานในบางครั้ง
ครับอ่า
อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากเพจกฎหมายแรงงาน
ครับของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ตรีเนตร
ของท่าน ดร ตรีเนตรสารพงศ์ครับ
ครับโอเคท่านใดมีข้อสงสัยอะไรครับสามารถ inbox มาได้ที่เพจ BACKbone MCOT นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ